สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันในช่อง ปาหลี่พากินนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทานน้ำผึ้งนะคะ มีตัวด้วยนะคะเพื่อนๆ โห ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
อันนี้น้ำมาก็เพื่อน
เราซื้อมาในราคา ถุงละ50บาทนะคะเพื่อนๆ50บาท ป้านะคะป้าแกเอามาขายที่ตลาดนะคะ เราก็ไปซื้อมานะคะนี่ค่ะเพื่อนๆเป็นตัวแบบนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ นี่เนาะอย่างที่รู้ๆกันน้ำผึ้งก็มีประโยชน์นะคะพอดีเราไปตลาดนัดนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีป้าเขาเอามาขายนะคะ เนี่ยค่ะ
ว่าแล้ว มีตุ้งนักนักน้ำผึ้งอยู่ไปนี่ นี่น้ำผึ้ง นี่น้ำผึ้งบอกเราเลยนี่เลย
ทาน
อันนี้ไม่กระตุ้น
นี่ค่ะ
ไม่เอาเลย
เพื่อนๆเราซื้อมาทั้งหมด7ถุงนะคะ350ถุงละ50บาทนะคะเพื่อนๆ เนี่ยน้ำผึ้งแบบเยิ้มๆแบบนี้เลยนะคะ มีตัวด้วยนะคะเพื่อนๆเมื่อวานซื้อมาตัวเขายังไม่ตายนะคะเราไปแช่ตู้เย็นไว้เมื่อคืนหนึ่งนะคะ อาลีช่วยแกะออกมาให้หน่อยค่ะ
ถ้าแช่ตู้เย็นอยู่ได้นานนะ
ถ้าแช่ตู้เย็นจะอยู่ได้นานนะคะเดี๋ยวจะทาน นี่ค่ะเพื่อนๆดูสิโอ้โหแบบน้ำแบบเยิ้มๆเลยนะอาลีอาลีทานให้ดูหน่อย หวานมากเลย เดี๋ยวดิฉันจะทานกับ น้ำผึ้งมะนาวนะคะ
หวานสุดยอด
น้ำร้อนอาลีเอาน้ำร้อนมาให้หน่อย หวานมากเลยเพื่อนๆไม่ใช่น้ำผึ้งเดือน5นะแต่ว่า เนี่ยเพื่อนๆ50บาทคุ้มมากเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ดิฉันจะทานกับน้ำผึ้งมะนาวแบบนี้นะคะ เขาไม่บีบนะคะช่วงนี้ช่วงโควิดแม่ค้าเขาก็จะไม่คั้นน้ำให้เรา เขาจะขายแบบนี้เลยนะคะเราจะได้ทั้งตัวทั้งเปลือก ทั้งเนื้อเขาเลยนะคะพอแล้วพี่ลี นี่ค่ะ อันนี้มะนาวนะคะน้ำผึ้งมะนาว มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆทานน้ำผึ้งสดๆสดๆเลยนะคะคุณป้าเพิ่งลูกเขาเพิ่งไปได้มานะคะ สดๆแบบนี้เลยค่ะ เยิ้มๆเลยนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ หวานมากเลยอลิ หวาน น้ำผึ้งมีประโยชน์มากเลยนะคะเพื่อนๆ
ใหญ่จับคอ
ช่วยได้หลายเรื่องเนาะ ช่วยลดความเครียดด้วยนะคะ ช่วย
นอนรับสบาย
ให้นอนหลับสบาย ทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้น ใช้หมักผมก็จะแข็งแรงนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ ช่วยชะลอความแก่ด้วยนะ
รักษาผิว
รักษาสิวได้ด้วยนะคะ รักษาสิวแล้วก็ช่วย
นอนรับสบาย
ทำให้แผลในร่างกายเหมือนว่าเราเป็นแผลอักเสบในร่างกายอะไรแบบเนี้ย พอทานเข้าไปก็จะรู้สึกว่าเขาไปซ่อมแซมแผล ช่วยรักษาแผลภายในอะไรแบบนี้นะคะ ทานก่อนนอนก็จะดีนะคะ ตอนนี้ตอนเช้านะคะ เราก็ทานตอนเช้าก็ได้นะคะ ถ้าทานตอน เมื่อคืนเราทานเมื่อคืนนะคะ ทานก่อนนอนก็จะรู้สึกว่านอนหลับสบายมากเลยนะคะเพื่อนๆ มาทานน้ำผึ้งด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น ไข่เป็นตัวสดๆแบบนี้เลยนะคะ เรา ซื้อมา คุณป้าเขาไม่บีบนะคะ เขาขายแบบนี้เพื่อว่าลูกค้าก็จะได้ทานทั้งตัวได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราซื้อมาทั้งหมด7ถุงนะคะ เราแกะไปแล้วถุงนึง กะว่าได้กินนานๆหลายวันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่คงจะเก็บไว้ได้หลายวันอยู่นะคะ นี่ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ มาทานน้ำผึ้งด้วยกันค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เยิ้มๆเลยค่ะ